ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ผ่านไป1อาทิตย์แล้วนะคะ นี่ต้นโตแล้วนะคะเราสามารถเก็บทานได้แล้วนะคะ มาดูนะคะรากของเขานะคะ นี่นะคะรากเยอะแล้วนะคะ แค่นี้เราก็สามารถเก็บทานได้แล้วนะคะ วิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันในถาดเพาะนะคะ ง่ายๆเนี่ยไม่ต้องใช้ดินนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เป็นวิธีการเพาะแบบไม่ต้องใช้ดินนะคะ เราจะใช้แค่น้ำในการเพาะนะคะ มีวิธีการเพาะทำไงไปดูเลยนะ อันนี้เป็นถาดเพาะ ที่เราซื้อมาทางออนไลน์นะนี่นะคะ เป็นถาดเพาะนะคะ ก็จะมีตะแกรงแล้วก็ ถาดเพาะอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นชุดของการเพาะทานตะวันเลยนะคะ จะมี กระดาษสำหรับรองเพาะนะคะสำหรับ รองตรงนี้นะคะ รองตรงตะแกรงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาเมล็ดโรยลงไปนะคะ ทีนี้เราไป ทำการเพาะกันเลยนะคะ ใช้ต้นอ่อนทานตะวันของยี่ห้อซูเปอร์ท็อปนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์รายใหญ่ นำเข้านะคะนี่นะคะจะเมล็ดเขาจะสวยมาก อัตราการงอก 98% เลยนะคะนี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ไม่มีเม็ดลีบเลยนะคะ ก่อนเพาะนะคะ เราก็จะแช่น้ำก่อน1คืนนะคะ เพื่อกระตุ้นการงอกนะ แล้วเราแช่ไว้1คืนแล้วเราก็จะมาทำการบ่มนะคะ ให้เม็ดมันงอกขึ้นนะคะ แช่น้ำ1คืนแล้วก็บ่ม1คืนนะคะ ด้วยกระสอบป่านตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ ผ้าขนหนูหรือว่าผ้าขาวผ้าอะไรก็ได้นะคะ เราก็จะใช้ กระสอบนี้นะคะ นี่นะคะ ห่อไว้นะคะ ห่อด้วยกระสอบนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูนะคะ ว่าจะงอกเยอะขนาดไหนนะคะ เราค่อยทำการเพาะนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำแล้วก็มาบ่มเพาะไว้1คืนนะคะ แช่น้ำ1คืนแล้วก็บ่มไว้1คืนนะให้เมล็ดมันงอกนะมาดูนะคะ ว่าจะงอกเยอะขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ งอกเกือบ ทุกเม็ดนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเพาะเลยนะคะ การเพาะเราก็เทน้ำลงนะคะตะแกรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กระดาษ รองเพาะนะคะ2แผ่นลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอา เมล็ดมาโรยนะคะ โรยลงบนแผ่นกระดาษนี้เลยนะคะ นี่นะคะอย่าให้ทับกันนะคะ เพราะว่าถ้าทับกันแล้วมันจะเจริญเติบโตไม่ดีนะคะ คือ นี่นะคะถาดเพาะขนาด 30 เซนติเมตรนะคะ ยาว 30 เซนติเมตรนะกว้างคูณยาวประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ หาซื้อได้ตามออนไลน์นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จะมีชุดพร้อมปลูกแล้วก็คือมีกระดาษรองแล้วก็ตะแกรงแล้วก็ถาดรองนะคะ นี่นะคะ จัดเรียงเมล็ดไม่ให้ทับกันแล้วนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ผ่านไป1อาทิตย์แล้วนะคะนี่ต้นโตแล้วนะคะเราสามารถเก็บทานได้แล้วนะคะ มาดูนะคะรากของเขานะคะ นี่นะคะรากเยอะแล้วนะคะ แค่นี้เราก็สามารถเก็บทานได้แล้วนะคะ วิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันในถาดเพาะนะคะ ง่ายๆเนี่ยไม่ต้องใช้ดินนะคะ รดแค่น้ำแล้วก็เติมปุ๋ยตอนเพาะนะคะ แค่นี้เราก็ได้ต้นอ่อนทานตะวันทานแล้วนะคะ ท่านใดสนใจต้นอ่อนทานตะวันเมล็ดต้นอ่อนทานตะวัน และถาดเพาะนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ